ดีตอนเช้าๆจ้า ตอนนี้ พวกยายโสมากินข้าวป่าด้วยจ้ะกับยายทองเนาะ กินข้าวป่าข้าวสวนนี่ล่ะโอ้ยได้หยังกินเนาะ
มาแล้ว มาแล้วก็ไปเบิ่งไปกูจอมตัว <laughs> เบิ่งสิได้จอม
สิป้าสิไปอันกู้ จ้อมกุ้งมากินกับตำบักหุ่งว่าสิคือบ่จ้า ไปเบิ่งดูยายทอง ยกขึ้นนั่นจำได้บ่
เป็นจ อมกุ้งหรือกุ้งจอมเนี่ยคันบ่ดังเธอเต้นเด้อโส
โอ้ยสิได้แล้วแรงแล้วง่ายบ่เนาะจ้า ไป
โอ้ยเหม็นขวดน้ำปลาฉันเด้
นี่พ่อโตบ่เฮ้ย ลองดู
สิมีพ่อโตหยังเขา จมขวดมันมาจมดินนะ
เห็นบ่ เห็นกุ้งบ่
โอ้ยมันเขาอยู่ด้วยเธอ
ฮะมีกุ้งอยู่บ่
มันมี
เอา
บ่ ปล่อยไว้ก่อน
เออปล่อยไว้สักก่อนปล่อยไว้สักก่อนกุ้งมีอยู่ว่าสั่นจ้า
มีอยู่ก็บอกว่ามันมีน้ำมันก็ต้องมีกุ้งแต่ที่นี่ขวดถ้ามันมาจม
เออเดี๋ยวเบิ่งหลังไหมหลังไหม เดี๋ยวยายโสสิพยายามทอโซ่ท่านผู้ชมเบิ่งนะจ้ะ
นี่ มันต้องพยายามมันดอกก่อน
เดี๋ยว
มันคือแต่ทหารนั่งเถ
นั่งหม่องนี้แต่ว่าคันเสียขาดนี่โทษที่เด้อจ้ะ
พอได้ละ
จ้ามาจอมกุ้งมึงยายท้องว่ามีอยู่แต่ว่ามันเขาบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ มาอาบแดดเด้อจ้ามาอาบแดดเด้อ โอ้ยปะนั้นว่าทุกข์ว่ายากมิแต่กินแล้วก็นอนมันทุกแนวใดเดี๋ยวมันตัวเด้อตัวเขาเจ้าดอกนี่เนาะ ใส่ดูอันใดเด้อเด้อ เบิ่งอันใด
เฮาสิลบนี่เฮาสิลบนี่ของเธอมันขึ้นจังสีน้ำบ่
เดี๋ยวอันใด ไป
ตัวหนังสือจังสีน้ำบ่ เพิ่มความบรรยายนี่เฮาบ่เอาเด้ ของเธอมีขึ้นนำบ่ เพิ่มความบรรยายเฮาบ่ได้เอา
บ่
เฮาสิลบเลย
โอ้ยมันอันนั้นมันเป็นนั่นนั่นน้ำซื้อๆ
ตัวนี้ บ่
คือกดจังสิมันก็เต็มจอคือเก่าโอ้ยจะมัน
ไม่ใช่อันนี้ฉันจะลบดูเอาออกอันนี้ฉันเก็บไว้อันนี้ฉันเอา
บ่ เออเรียกเอาเรียกเอา
นี่ ที่ฉันถามว่าอีกอันหนึ่งมันไม่ใช่
เออ เรามาอาบแดดจ้าอัน มายามกุ้งก็บ่ได้กินดอกจ้าได้กุ้ง3 ตัว
สิไฮโซนี่แหละมันเต้น
เออ คันว่าสิมากินกุ้งเต้นมีแต่คนสิเต้นเอาละที่นี่ เดี๋ยวสิมากินตำมะคุ้งกันจ้า
จำก็จำไปแล้วบักฮุง
ว่าสิเออ สิได้กินตำมะคุ้งจ้า กินตำมะคุ้งแทนกุ้งเต้น ไปยามกุ้งเลยบ่หมานเนาะจ้ะเนาะมันเป็นน้ำบ่หมานเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ามาตำมะคุ้งกินตำมะคุ้งน้ำยายโซเด้อจ้า มากินข้าวป้าจ้ามื้อนี้มากินข้าวป้า กินข้าวป้าข้าวเมี่ยงเด้อจ้า เอาผักกุ้งเอาอีหยังมาพร้อม มาย่ำเนาะจ้ะเนาะ เคียงกระเทียมมาเรียบร้อยแม่ท้องอิ่มก็มา ย่ำบักกุ้งกันจ้า โอ้ย ยามกุ้งกับบ่พอสิได้แล้วแรงแล้วง่ายดอกจ้าบ่ม่อมตำบักหุ่งจ้า เอาธรรมศาสตร์บ้านเฮานี่ล่ะเนาะ
บ้านเฮาน่ะดีที่สุด
ตามลงไปว่าที่นี่บ่มีเสียงดัง กินข้าวกินน้ำนี่แล้วอยู่ทงไฮ่ทงนาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเนาะจ้าเนาะแต่กี้แต่สมัยแต่กี้เนาะ
แซ่บเด้ล่ะ
แซ่บแล้วกินข้าววันนี้
เฮาเนี่ยเป็นคนหุงข้าวหุงปลาหุงข้าวหม้อละสาม
โอ้ยเป็ดคือหลายแถเพื่อนเฮาบ่พอเอาเป็ดมา
ไอ้หม้อ
ย่างกินก็ตำบักหุ่งแล้ววะ นกเป็ดหลายหลายจ้าอยู่นี่นกเป็ดหลายหลาย
กล้าคาอยู่บ่ ฉันน่ะอยากกินอยู่เนี่ยเป็ดปักกิ่งเนี่ย
ย่ำบักฮุงจ้ะย่ำบักฮุงย่ำบักฮุง เป็นจังไดน้อพี่น้องหาหนาวฮ้อนบ่น้ออันสวีเดนนี่พอดีเลยจ้ะพอดีพอดีจ้ะอากาศน่ะพอดีพอดี
มื้อนี้อากาศกำลังสบาย
อากาศสบายสบายกินข้าวแล้วก็สิตากแดดอยู่นี่ล่ะจ้ามื้อนี้ พี่น้องถามว่ายายโสเฮ็ดงานบ่ว่าติว่า <laughs> ยายโสอัดคลิปยามว่างแกยามไปเฮ็ดงานก็บ่ได้อัดเนาะ ก็ไปเฮ็ดอยู่จ้าไปเฮ็ดอยู่จ้า
คันเงียบนั่นแหละคือเฮ็ดงาน
จ้า คันยามมาเลิกมาจังซี่ยายโสก็มาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะก็ คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องจ้าคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องนะ อยู่ดีสำบายกันทุกคนอยู่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวยายโสฟานบักฮุงกันเด้อจ้ะเด้อ
กูใส่อันนี้ยามใดกูรำคาญบ่
กำลังกินตำบักฮุงจ้าขนบักพริกปลาแดกมา ขนมจีนมาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีตีนไก่จ้ะบัดนี้ลืมผักบัดที่นี่โอ้ยยายท่องกับบ่บอกยายโสบัดที่นี่
บ่บอกแล้วเจ้าผู้ใดอยากกินนี่หยังเนาะ
เคียง <laughs> กำลังกินตำบักหุ่งจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อกินน้ำกันจ้า ตำบักหุ่งกินกันจ้ามาเด้อจ้าโอ้ย ตำรด ทีนี้ใส่ทางยกคก โอ้แต่ซ้ำนี่กับเพชรแล้วเด้อเธอเฮานี่
ตำแซ่บๆเด้อ
แซ่บพี่แล้วผงชูรสใส่หลายๆนะจ๊ะ
โอ้ยมีเครื่อ งทุกอย่างทั้งปลาลงปลาร้า ปูดงปูดอง
ปูดองก็มีได้จ้ากินตำบักหุ่งปูดองเด้อจ้ามื้อนี้
ขนม เอิ้นตำอีหยังซื้อมื้อนี้
จักตำสารพัด
ตำถาดหรือตำหยัง
โอ้ยตำขนมเส้นข้าวปุ้นซั่วกินธรรมดานี่ล่ะ ตีนไก่ตีนอีหยังใส่นี่ตำบักหุ่งก็ตำคนละครกผู้หนึงกินเผ็ดผู้หนึงกินบ่เผ็ด มาเด้อจ้าเด้อแซ่บๆเด้อจ้ามากินเอาบรรยากาศจ้า
เมื่อนี้แดดฮ้อนกว่าเมื่อวานเลยเนาะ
เอ้ยมันฮ้อนรถ
เมื่อวาน
ย่านมันบ่ฮ้อนอยู่
เมื่อวาน
เฮาบ่เคยได้ยินว่าฮ้อนอยู่สวีเดนจักเที่ย
อากาศเนาะหน้าร้อนก็ยังหนาว อันนี้บังนี่เป็นโรงงานนี่ยังนี่
โรงงานใหม่เด้เธอบ่รู้โรงงานใหม่เด้
เธอบอกฉันเทื่อนึง
เขียใส่เฮาลืมหยังเธอเฮากะทิกระเทียมเลยเด้เนาะ
ใส่หมดแล้วกระเทียมบักนาว
เขีย ใส่จักหน่อยกันเฮ้ย
จะเหลือแต่ปลาร้าเธอนั่นแหละ
ตำคนละครกได้จ้าบ่แม่นหยังได้จ้าตำคนละครก บัดนี้ก็เคียง ซ้อนเฮาอยู่ไสนี่ซ้อนเฮา มีสองคนนึงก็อันบ่ได้กินน้ำกัน เทใส่คนละสดโลด
ก็ดูตัวเนาะสิคือกันจังใดเขาก็หอบหิวปลาลงปลาลามีทั้งนี้นะชูลงชูรส
ยายท้องกิน
น้ำปลา
บ่กินผงชูรสบาด
ผงชูรสค่ะอันนี้ก็น้ำตาลนัก แม่ทองอย่างเดียวค่ะคือนี่ค่ะ น้ำปลาร้าแม่ทองอย่างเดียวกับ
จักหน่อยก็สิ
ปูดองของแม่นางแค่นั้นละ
เอียงก็
จะป่าบอกเขาว่า
เอ้ยอย่าฟ้าบอกกันบ่ใส่ผงนัวเลยจ้าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นพาว่าปูดองเลยจ้ะปูดอง ปื๊ดปูดองก็เป็นแต่แซ่บแห้ง
นี่แหละปูดองซื้อมาเนี่ย
ปูดอง
จากคนไม่เคยกินปู
ใส่สอง
นา
มีจักตัวเฮ้ยเขาใส่สองตัวพ่อ
โบดปลาปานนั้น
เข้มบ่วะ
น้ำปลานะก่อนที่ใส่น้ำปลาชิมเบิ่งก่อนเด้อเพราะว่านี่มันก็ปูดองน้ำปลาเลย แม่ทองไม่มีอะไรยากมากมายหรอกแม่ทองก็แค่นี้น้ำปลาร้ากับปูแค่นี้ ก็บอกสไตล์แม่ทองง่ายๆสบาย
แม่ทองสไตล์สบายสบายว่าติว่า โอ้ย
ๆสบายๆทำอะไรก็ต้องทำให้อร่อยนะ
เมียฝรั่ง3 ตัว 100ว่าติเขาว่า
โอ้ช่างก็เถอะ ขอบคุณค่ะที่รัก3 ตัว 100จริงๆเราไม่ต้องไปโกรธเขา แม่นบอมุเจ้าว่าบอ อย่าไปโกรธคน
แม่นบ่ เอ้าเขาก็กินเข้มเนาะเฮ้ย
ฉันว่าฉันเค็มเลยนะฉันน่ะเค็มสุดๆ
เขาก็ว่าทั้งเข้มทั้งเผ็ดคือเธอดอก
ฉันครบ3 รส
บักง้อใส่น้อยเดียวเด้อ ใส่เปลือน้อยแล้วก็
กินอะไรก็แล้ว
ขนมเส้น ปาดขนมเส้นกับหม้อนึงเนาะบัดนี้
เขาเอิ้นนี่หยังตำซัวมันบอก
จักตำหยังเหลวเฮาบ่รู้ใส่ปลาหมึกใส่ตีนไก่นำเด้อจ้าปลาหมึกกับตีนไก่เนาะจ้า
ตีนไก่แม่โสปลาหมึกแม่ทอง
เอ้ยยังเพิ่นก็บ่ได้ถามดอกเนาะจะกินน้ำกันเหมือนเนาะจ้ะ คัน
เพิ่นบ่ได้ถามดอก
ตำบักหุ่งบ่แซ่บนี่มันเป็นน้ำปลาหมึกได้จ้า
เป็นน้ำข้นตาม
แม่นบ่เป็นน้ำปลาหมึกได้จ้านี่คันบ่แซ่บนี่
มันมือ
คันแซ่บเป็นน้ำตีนไก่จ้า
แม่น คันแสบก็เป็นน้ำข้นตามบ่แสบก็เป็นน้ำข้นตาม
ลืมหยังบ่ลืมผักโอ้ย นายเนาะ
อีหยังก็แล้วแต่อย่าไปโทษอย่างอื่น เฮ็ดอีหยังแสบก็อยู่น้ำข้น ตามส้มตำก็อยู่น้ำข้น
ยั่วๆจ้ายั่วๆจ้าบัดที่นี่ สิเทใส่คนละข้างเลยจ้าเพราะว่ากินคนละอัน
ดำเลยบ่
สิดำเลยได้จ้าบัดที่นี่มีถาดอันเดียว
นี่ค่ะ
เอา มาได้จ้าเด้อ ซิมบ่วะ เจ้าของตำเองเนาะ กินคนเดียวยายท้องก็กินโคกหนึ่ง
มาเดี๋ยวสิซิมให้อยู่ดอก โอ้ยแต่หอมดีได้สูแซ่บอยู่บ่
หวานหวาน แซ่บ
โอ้ยยาย
ลองมือขันตัวแม่ค่ะเก่าเข้มแม่นบ่เฮ้ยเข้มอีกแล้วขนมเส้นก็มีอยู่ดอก
บ่เค็มจ้ะ นี่ละง่ายดี
มาได้จ้า
มาสินี่เอาของแม่นางทอง
ยั่ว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 จ้า
แม่ขาเจอแม่ขา
ส้มตำส้มตำเอาเท่าตำบัดที่เนี่ยคนละโคก คนละครกคนละครก แล้วเหรอจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อกินน้ำกันจ้า
นี่นะจ๊ะ อันนี้ตีนไก่อันนี้ปลาหมึกเด้อจ้ะ
ตำบักหุ่งใส่ปูดองจ้า คุงคนละโคกจ้าเบิ่งดู อันนี้ของยายท่องใส่เผ็ดเผ็ดอันนี้ของยายโสจ้า เอาคนละสนเลยจ้าเอาน้ำบัดนี้เฮาน้ำ กินกิน
ชิมดูก่อนสิ
มาเด้อจ้ามากินข้าวปลาน้ำกันจ้าบัดที่นี่ กินข้าวกินข้าวกินตำบักหุ่งตีนไก่จ้ะ
ก็เอิ้นตำหยังนะตำซั่ว ตำซั่วเขาสิใส่ผักหลายๆประมาณมั้งหรือว่าตำปัว
ไปเบิดซุแนว โอ้ยจัก คือเอิ้นตำอีหยังตำตีนไก่
ตำปลา
ตีนไก่ก็มี
เดี๋ยวนี้ขายส้มตำนะขายแพงเด้อค่ะ เมืองไทยเฮานะ คันขายนะ คกละ5 ฮอด 15ฉันเอาลูกค้าฉันเอาเด็กน้อยน่ะ แต่เด็กน้อยนักเรียนกินดีดี
แม่นอยู่สมัยของเฮา ตำตีนไก่
ฉันขายอยู่กรุงเทพเนี่ย
ตำตีนไก่ใส่ปลาหมึก
หรือเฮาว่าบ่ทันอยากให้บอกไผเพราะว่าเฮาบ่มีปลาร้าเฮาอยากจะปลาทำเฮาเฮ็ดกินได้ดี
เบิ่งวิวทางหลังเลยจ้า วิวทางหลังพวกยายโสกินข้าวเนาะจ้า พาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งจ้า กินข้าวอยู่แม่น้ำจ้าอยู่ข้างแม่น้ำจ้า มามาจ้ามากินน้ำกันจ้า
ขนมจีนนี่ฉันซื้อน้ำซิติโกรดได้เนี่ย
บ่
อืม ฉันเลยฉันว่าจะไปหาอันใส่หมู มาเฮ็ดใส่กรอกแพงแพงเดี๋ยวนี้แต่ก่อน39เดี๋ยวนี้ รอไป100 กว่า
จะแนวแพงๆเหรอเธอ
อืม
เห็นผักมาส่งมาแต่ไทยบ่
อืม ถึงว่า คนที่หาเก็บผักธรรมชาติกินนะดีแล้วปลอดภัยอีก
อืม แซ่บเนาะแซ่บแซ่บมาเด้อจ้าพี่น้องแซ่บแห้ง
ทำจุดๆอะ
เอาตีนไก่ไปแหนอีกเธอ ก็สิว่า
จะซื้อพริกแดงอยู่ตรงไหน
อยู่ร้านแขกเผ็ดเด้อเด้อ
อืม นึกว่าซื้อ กิโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
บักพริกโลละ129คนจ้ะ
อืม ร้านแอมตะกอนเท่าไหร่นะ125เหรอก็ถูกอยู่
129คนแต่ตกเป็นเงินไทยก็สิประมาณ500บ่เธอโลนึงน่ะ
อืม 500กับ600นั่นแหละ
อืมแพงอยู่เด้อจ้ะบักพริกกับบักฮุ่งนี่แพงแฮง
อืม บะคุงนี่600 700แหละ
อืม
ไม่ต้องอิ่มกินผู้เดียวกับมะละกอ แครอทนี่แหละเดินสิซื้อๆยัง
วัน
แพงยิ่งกว่าเนื้ออีก
เมื่อวานนี่เฮาก็พาตัวไปโอ้เฮาได้ยินว่าเฮาสิตำอันนี้เฮาก็ ไปซื้อบักฮุ่งมาไว้ละ
ส่วนมากเราจะกินมะละกอไอ้แครอท มะละกอมันแพง
ใช่เฮาก็ ไม่ได้กินดู แต่ปานนี้ยังเผ็ดอยู่
เผ็ดอยู่บอกฉันยังไม่เห็นเผ็ดเลย
เอาเลยจ้าคลิปนี้ก็พามากินข้าวกินน้ำเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้ะเด้อพอกันไหมคลิปหน้าจ้า กดติดตามเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
จริงๆเลย
<laughs>
Tumwe.